นะวันนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะ เนี่ยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะ
ยิ่งกว่าภาระให้กับพี่น้องประชาชน
คุณ รัฐมนตรีพี่แดกนะคุณธนกรวันนี้
ก็กระตุ้นเศรษฐกิจ จะมีคำถาม
วันนี้ท้วงนโยบาย
นะครับว่า
ของพรรคเพื่อไทย
ของท่านเนี่ยสามารถ
ยิ่งกว่า plus
อ๋ออันนี้ชื่อนะคะ
ไม่
เจ็ดสิบ สามสิบ อ่ะ
ค่ะ ยิ่งกว่า plus
นะเพราะว่าคนละครึ่งนี้ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
นะแต่พรรคเพื่อไทยเอามาเกทับไง
ยิ่งกว่า plus
เจ็ดสิบ สามสิบ นี่ไงยิ่งกว่า plus คือคุณธนกรมองว่าการทำแบบเนี้ย
เพื่อไทยเนี่ย
นะรัฐออกให้เจ็ดสิบประชาชนจ่ายสามสิบนะแน่นอน
สามสิบ
นะคนที่ได้เนี่ยเขาก็ชอบ
ก็เป็น ให้กับพี่น้อง
แต่นักการเมืองมันต้องคำนึงถึงระบบส่วนรวม
ว่าจะมีคำถาม
ลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณธนกรครับ
นะครับว่ากรณีที่พรรคเพื่อไทยนะครับมีนโยบายยิ่งกว่าพลัส เจ็ดสิบ สามสิบนะครับและบอกว่าเป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนนั้นและก็กระตุ้นเศรษฐกิจ ผมคิดว่าจะมีคำถามที่สำคัญตามมามากมายนะครับว่านโยบายของท่านเนี่ยสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่นะครับเนื่องจากว่ามันต้องใช้งบประมาณสูงมากนะครับและก็นโยบายดังกล่าวผมมองว่ายังไม่ใช่มาตรการเพื่อช่วยผู้มีรายได้น้อยการกระตุ้นที่ดีนั้นจะต้องใช้เงิน ของรัฐนะครับเพื่อดึงเงินของเอกชนออกมาใช้แต่นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นแรงจูงใจในการควักเงินเพิ่มของประชาชนจึงต่ำมากนะครับผลที่ออกมาก็คือว่าคนจำนวนมากไม่ได้ ใช้จ่ายเพิ่มจริงนะครับเป็นเพียงแค่เปลี่ยนเวลาหรือใช้สิทธิ์ กับของที่ตั้งใจซื้ออยู่แล้วนะครับเงินหมุนจริงในระบบแต่ต่ำกว่างบที่รัฐใส่ลงไปนี่คือ multiplier ต่ำ แต่ต้นทุนสูงถ้าเมื่อเทียบกับโครงการคนละครึ่ง ของพรรคภูมิใจไทยนั้นผมคิดว่าโครงการคนละครึ่งของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ตอบโจทย์มากกว่านะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งพลัสของพรรคภูมิใจไทยนะครับจะแตกต่างจากยิ่งกว่าพลัส เจ็ดสิบ สามสิบ นั้น มันแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่รัฐออกให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยและประชาชนออกครึ่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นการใช้งบประมาณน้อยกว่าแต่ก็ได้ผลมากกว่านะครับเพราะจะเห็นได้ว่าคนละครึ่งพลัสนั้นเอกชน เงินของเอกชนจะไหลเข้าสู่ระบบ มากกว่านะครับภาระงบประมาณสามารถควบคุมได้และก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเป็นการต่อยอดจากนโยบายคนละครึ่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็ควรทบทวนนโยบายนี้ก่อนที่สุดท้ายจะกลายเป็นเพียงนโยบายที่ใช้งบประมาณสูงแต่ไม่ตอบโจทย์เศรษฐกิจของไทยนะครับ
ก็เป็นเหตุผลที่คุณธนกรอธิบาย ว่าทำไมไอ้ยิ่งกว่า plus เนี่ยต้นทุนมันสูงกว่า แล้วก็การหมุนของเงินในระบบเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพเท่าคนละครึ่งคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ต้องใช้เงินรัฐเยอะกว่า พอใช้เงินรัฐเยอะ เงินฝั่งประชาชนใช้น้อย จำนวนเงินรวมมันเท่าเดิมก็จริง แต่การหมุนเนี่ยมันจะน้อยกว่า นะอันนี้คือมุมของคุณธนกรไง นะอันนี้ถือได้ว่าให้ความเห็นน่าสนใจมาก
ค่ะ